นกตัวน้อยทั้งสองตัวนั่งอยู่บนต้นไม้ ตัวหนึ่งชัก ตัว
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับช่างสัน เอ็น เอส Music แน่นอนว่าวันนี้ผมเตรียมส่งให้ลูกค้าประเทศกัมพูชานะครับผมเป็นรุ่น สี่พัน เอช ไอ เอ บี Bit ครับผม ตัวนี้ราคา สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ นี่เลย งานสวยๆเนียนๆจาก เอ็น เอส Music นะครับ นี่เลย Peak to Peak สองร้อยเจ็ดสิบหก สองร้อยเจ็ดสิบหก โวลต์นะครับผม Peak to Peak นี่นะ โหลดสี่โอห์ม ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถนำไปขับ สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สูงสุดข้างละสามใบนะครับผม นะ แต่ก่อนผมจะโปรโมทว่าได้ข้างละสี่นะครับผม แต่รถช่วงหลังเนี่ย ดอกลำโพงของเราอ่ะ เป็นดอกหกโอห์มกันหมดแล้วนะ ส่วนใหญ่นะครับผม เราก็จะแนะนำให้ลูกค้าเล่นเพียงแค่ข้างละสามดอก ข้างข้างละสามดอกพอนะครับ นะ นะ งานสวยๆเนียนๆนะครับ ไดโอด bridge หนึ่งร้อยแอมป์จำนวนสองตัวนะครับผม ร้อยแอมป์สองตัวเลยนะ แล้วก็ capacitor หมื่นไมโคร ร้อยโวลต์นะครับจำนวนสิบลูกนะครับผม นะ ก็เป็นโมดูล เอ บี bridge จำนวนสองท่อนะครับผม พัดลมเทอร์โบนะ ด้านหลังนะครับ นะ ต่อสัญญาณข้างเดียวแล้วกดปุ่มเข้าไปนะครับผม สัญญาณก็จะวิ่งมาสองข้างได้นะ เป็นระบบ link parallel นะครับผม นี่เลยทำการทดสอบเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมทำการแพ็คส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับ นะสวยๆนะปกติรุ่น เอช ไอ เนี่ยเราไม่ได้ทำมาสักพักแล้ว เพราะว่าพวก อ่า พวกหน้าอุปกรณ์พวกเนี้ยราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เราเลยก็เลยขายเป็นรุ่นหน้าดำนะ แต่มีลูกค้าที่เขาซื้อเครื่องเก่าไปแล้วอ่ะ เครื่องเก่าเขาเป็น เอช ไอ เขาเลยอยากได้เป็น เอช ไอ นะครับผมก็ทำให้นะครับผม ราคาก็สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ สูงกว่าหน้าดำนิดเดียวนะไม่เยอะนะประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆครับผมนะไม่ได้กดพาราเรลอ่าเอาบทออกก่อนนะครับอ่านี่เลยนะครับ ไฟสวยๆเลยนะประมาณนี้โอเคประมาณนี้นะครับ เอ็น เอส สี่พัน ราคา สองหมื่นหกพัน บาท ใช่ป่ะนะครับผมท่านไหนสนใจก็ฝากติดต่อ สั่งซื้อสั่งประกอบได้นะครับผมเป็นแอมป์ประกอบนะผมรับประกันให้ตลอดชีพพังซ่อมฟรีคิดเฉพาะค่าส่งคืน หากค่าอะไหล่ราคาไม่สูงก็ไม่คิดค่าอะไหล่ด้วยนะครับผมก็ฝาก เอ็น เอส Music ไว้พิจารณาอีกหนึ่งแบรนด์นะ ถ้าคุณอยากได้ชุดเครื่องเสียงหรือว่าอยากได้ Power Amp นะครับผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างวิดีโอเลยนะครับผมหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าจะโทรเข้ามาสอบถามรบกวนเป็นเวลาทำการนะครับ เวลา แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมหลังจากนี้ก็ ต้องเป็นข้อความนะจะตอบได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ